สวัสดีครับ วันนี้เราก็
จำหน่ายขายของเสร็จสิ้นนะครับก็
ได้จัดงานลอยกระทงนะครับ ที่หมู่สิบ
ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ดูแล
หมู่สิบที่บางกระบัวนะครับเราก็ได้จัดสถานที่กันเรียบร้อยแล้ว
ในโซนของท่านให้ดี
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก
ในปีนี้ นะครับได้รับอนุโมทนาจาก
ห้าโมงเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
ท่านพระครูวิไลพรเจรวัฒน์อัศเมโทท่านรักษาการเจ้าอาวาส
เป็นไงครับ สถานที่ลอยกระทง
ท่านไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆจากร้านค้าทุกร้านค้านะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น กรมศุลกากรนะครับฝั่งคลองเตยนะฮะ
ก็ให้ทุกท่าน แล้วแต่ศรัทธานะครับในการที่จะส่งมอบหรือ
สถานที่ มีความปลอดภัยมากนะครับก็มีเรือมีเรือสำหรับ
ทำบุญให้กับทางวัดนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่ติดค้าง
ชูชีพด้วย สมมุติว่าใครเกิด
ในการชำระหนี้สงฆ์นะครับ
ตกนงตกน้ำเงี้ยครับเราก็สามารถช่วยได้ทันนะฮะ
ก็ตามกำลังศรัทธาตามความประสงค์ของท่านนะครับ
มีทั้งหมดสองลำนะครับ นี่ครับ ซ้ายขวา
ก็ฝากไว้
ทางลง
นะครับแล้วก็ขอให้ท่านค้าขาย
อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มีคนลอยกระทงไปบ้างแล้ว
ได้เป็นอย่างดีนะครับสินค้าที่ท่านนำมาก็ขอให้
คนสะดวกลอยตอน
ได้จับจ่ายใช้สอยหรือค้าขายมีคนมาซื้อมาจับมาจองแล้วก็
ลอยตอน แบบเย็นๆนี้ก็ดีครับ ก็ปลอดภัยแต่ส่วนใหญ่หนุ่มสาวก็จะมาลอยตอนกลางคืนนะฮะ
นำสินค้าของท่านไป นะครับแล้วก็ขอให้ทุกร้านค้า
นะครับ
ค้าขายได้เป็นอย่างดีนะครับ
สวยมาก ที่เกาะบางกระเจ้าของเรานะครับ ที่วัดบางกระบัวนะครับที่นี่
และสำหรับกระทงนะครับกระทงท่านใดไม่ได้นำมาหรือ
แสงสีเสียงครับ ปีปีนี้ก็จัดแบบมีรำวงย้อนยุค
ไม่ได้จัดเตรียมมานะครับทางวัด นะครับโดยคณะกรรมการที่ได้จัด เตรียมจัดหาหรือผลิตขึ้นมานะครับก็ได้มีเตรียมไว้ให้กับท่านนะครับ บริเวณด้านหน้าศาลาห้านะครับหรือบริเวณด้าน ศาลาหน้าเจดีย์ใหญ่นะครับ ก็เรียนเชิญท่านไปเลือกดูเลือกชมและเลือก นำมาประกอบพิธีนะครับ